ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมน ปลูกไว้เสริมโชคเสริมลาภค่ะ มาชมความสวยงามนะคะ ความสุขของคนปลูกต้นไม้ค่ะ ว้าว สวยมากเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับช่องยายเก๋อีกนะคะ คลิปนี้จะพามาชม ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ นี่ค่ะ กำลังสวยงามเลยค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ ใบอ่อน เขียวอ่อน สวยงาม กำลังแทงยอดขึ้นมาอีกนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่เป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ประดับใบนะคะ ที่นิยมปลูกอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นไม้ประเภท ไม้เมตตามหานิยมนะคะ ถ้าได้ปลูกไว้แล้วก็จะเสริมโชคลาภ ทำให้เกิดความมั่งมี เต็มไปด้วยเงินทอง ค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางแม่นะคะ เพื่อนให้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบกว่าปีแล้วกระถางนี้ แล้วก็มาแยกออก แยกออกกระถางนี้ค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ เส้นใบเขาสวยมากเลย เป็นร่องลึก เป็นกระถางลูกนะคะ ต้องแยกออกมาอีก เป็นกระถางหลาน ทั้งกระถางลูกกระถางหลานห้าหกถางกระถางเลยค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าก็จะหาไม้สวยๆมาฝากอีกค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของคนปลูกต้นไม้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ชมความสวยงามด้วยกัน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ